มื้อนี้สิมานึ่งเห็ด เห็ดสไตล์พินเห็ดเผิงนะคะเนาะ ใส่ปลา ปลานี่เอิ้นว่าปลาอ่าโรราเดเนาะค่ะเนาะปลาโรราเด โรราเดเนาะค่ะเนาะ นี่เห็ด คุก คุกผักอีตูผักอีตูผักอีตูก็เย็น ปลา ใส่เห็ดใส่ผักอีตูพี่น้องจ้ามื้อนี้ ผักอีตูกับผักอีตูเย็นดอก เห็ดสไตล์พินเห็ดเผิงบ้านเห็ดเผิงใหญ่ไหมเห็ดเผิงกายใหญ่นะ เอาอัน ลวกเพิ่นแล้วนึ่งเพิ่นแล้วเลยเอาเข้าช่องฟิตไว้เนาะค่ะเนาะอัดฟิตไว้ บัดนี้ยามสิกินเฮาก็มาเฮ็ดกินอีกนึ่งใส่ปลา ปลาโรราเด้ เพิ่นสิคล้ายๆปลาอันอีหยังล่ะหึปลา ปลากระพงบ้านเฮานั่นล่ะคล้ายๆกันเลย คล้ายๆปลากระพง บัดนี้ก็ใส่ ผักกาดฮ่องเต้นำ What is
Guck mal.
ใส่ โดเรนโดราเรน ปลาโรราเรน ใส่ผักกาด กินหนึ่งปลาวันนี้พี่น้อง เอาจะเอาไปหนึ่งบัด เอาใส่หม้อมาหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ หนึ่งข้าวพร้อม <laughs> ข้าวกันหนึ่งปลากันหนึ่ง รอเพิ่นสุกเนาะค่ะเนาะ กินหมากะว่ากระโดก รอหนึ่งปลาสุก รอหนึ่งปลา กินรอเขากินข้าวสุกเนาะค่ะเนาะ คู่เกินพ่อใหญ่เห็ด อะโวคาโด ก็จะออกมันๆ บ่เห็นนั่นบ่เห็นโตคนดอก เห็นแต่อะโวคาโดก็พอแล้ว นะ มันมัน มันมันนุ่มๆ อันนี้คู่ขึ้น คู่ขึ้นที่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ด มันบ่กินดอกบ่มัก กินผลไม้หลายกว่า บ่มักกินเค้กเนาะค่ะเนาะ มักกินแต่ผลไม้ กินอะโวคาโด แซ่บพี่น้อง มันจะออกมันๆ ถ้าผู้มักน้ำตาลกับน้ำตาลเหยาะ น้ำตาลเหยาะบีบบักนาวใส่ก็แซ่บคือกันค่ะ สุกแล้ว นึ่งปลา ลวกใส่จานบัด หอมหุยหุยหอมผักอีตู เห็ด เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง หรือว่าเห็ดสไตล์พินเนาะค่ะเนาะบ้านนี้ก็เอิ้นเห็ดสไตล์พิน บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงใหญ่เผิงหวาน ทางนี้เขาก็เอิ้น เห็ดสไตล์พิน กินกับน้ำพริก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหนึ่งปลาค่ะ น้ำพริก เอาพริกผงเนาะค่ะเนาะ พริกผงใส่กะปิใส่น้ำปลาแดก นี่ หนึ่งปลาหนึ่งปลาโรราเด้อเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้เพิ่นเอิ้นโรราเด้อบ่แม่นปลานิลเด้อพี่น้องจ้า ปลาโรราเด้อ บ่แม่นปลานิลจ้า